จากเรื่องของ The iCon นะไปดูเรื่องของทนายคนดังกันหน่อยนะครับยุคนี้เป็นยุคที่ทนายเนี่ยโอ้มีบทบาทมากนะในสื่อสังคมออนไลน์นะสื่อมวลชนต่างๆนะครับ คดีที่มี คนไปร้องนะแล้วก็ไปบอกกับสื่ออย่างผู้จัดการออนไลน์บอกกับคุณสนธิว่า ได้ถูก นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มเนี่ยนะครับฉ้อโกงเงินไปแล้วเขาก็ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้คดีถูกโอนมาที่ส่วนกลางนะครับ ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับโดย พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการแล้วก็พลตำรวจตรีมนตรีเทศขยัน ผู้บังคับการ กองปราบปรามเนี่ยนะครับก็พูดถึงความคืบหน้าการสอบปากคำนางสาวจตุพรหรือว่าเจ๊อ้อยนะครับที่ แจ้งความทนายตั้มเนี่ยนะครับฉ้อโกงเงินไป71ล้านบาทพลตำรวจตรีมนตรีนะครับผู้บังคับการปราบปรามบอกว่า คดีดังกล่าวเนี่ยเจ๊อ้อยแจ้งความร้องทุกข์ไว้เกี่ยวกับการถูกหลอกลงทุนธุรกิจหวยออนไลน์มูลค่า71ล้านบาท ขณะนี้ยังทำการสอบปากคำเจ๊อ้อยอยู่นะครับแต่ในส่วนเกี่ยวข้องอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติม ส่วนกระแสข่าวเรื่อง เงิน39ล้านบาทนั้นเนี่ยนะครับ ทาง ตำรวจก็บอกว่าที่มีการกล่าวอ้างว่าทนายตั้มหลอกให้เจ๊อ้อยโอนเงินไปใช้หนี้คนใกล้ชิดอันนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนอยู่นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็เป็นการสอบภาพรวมทั้งหมดนะครับสอบสวนภาพรวมทั้งหมด เริ่มตั้งแต่ความเป็นมาของการรู้จักกันความสัมพันธ์ระหว่างเจ๊อ้อยกับทนายตั้มรวมไปถึงพฤติการทั้งหมด เพื่อพิจารณาว่ามีมูลความผิดในฐานใดบ้างนะครับเบื้องต้นก็มาร้องทุกข์ด้วยข้อหาฉ้อโกง ทางด้านพลตำรวจโทจิรภพนะครับบอกว่าได้มอบหมายให้มีการตั้งคณะทำงานโดยมีพลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่ม รองผู้บัญชาการสอบสวนกลางเป็นหัวหน้าคณะทำงานนะครับ ขณะนี้เป็นการรับเรื่องมาและอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลนะท่านผู้บัญชาการก็บอกว่าทนายตั้มก็เป็นประชาชนคนหนึ่งแหละอยู่ใต้กฎหมายนะครับ ถ้าว่าไปตามข้อเท็จจริงนะครับ ก็ผิดก็ว่าไปตามผิดอะไรประมาณนี้นะ
ค่ะ เมื่อวานเจ๊อ้อยเข้าไปให้ปากคำใช้เวลาร่วม 5 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ กับทางกองปราบนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้พอหลังจากสอบปากคำเสร็จสิ้นเนี่ย ทางพลตำรวจตรีสุวัฒน์นะคะ ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน พลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่มนะคะ รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ก็บอกว่าเบื้องต้นนี้ก็สอบปากคำไปแล้วประมาณ 70-80% นะคะ ยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องทำค่ะ ทั้งการสอบปากคำผู้เสียหายแล้วก็รวบรวมหลักฐานด้วยลองไปฟังเสียงกันดูค่ะ
การสอบปากคำสอบไปถึงประเด็นไหนอะไรยังไงเพิ่มเติมบ้างคะ
คือในเรื่องว่าจะสอบประเด็นไหนมั่งเนี่ยคงไม่สามารถที่จะพูดได้นะครับ แต่ว่าเราก็พยายามสอบให้ละเอียดที่สุดนะครับ ในทุกประเด็นทุกเรื่องนะครับ ที่ ให้การมาแล้วหรือว่ายังไม่ได้ให้การนะครับเพื่อให้ทุกอย่างมันชัดเจนนะครับ
สอบปากคำไปแล้วประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้ครับท่านน่าจะใช้เวลาอีก พอสมควรไหมในประเด็นคำถามต่างๆ
ของผู้เสียหายน่าจะสอบไปประมาณสัก 70-80% แล้วครับยังมีสิ่งที่ต้องทำอีกเยอะครับนะในพยานอื่นๆอีกนะครับตอนนี้เราสอบผู้เสียหายนะฮะก็ยังมีพยานหลักฐานอื่นๆนะครับ ทำพยานเอกสารพยานบุคคลอะไรต่างๆที่ยังต้องทำอีกครับ
พอที่ออกหมายจับได้นะครับ
การดำเนินการต่างๆเนี่ยนะฮะต้องอยู่ที่พยานหลักฐานนะครับว่าการสอบสวนแล้วพบว่าเป็นความผิดในเรื่องอะไรยังไงนะครับซึ่งแต่ละเรื่องก็มีวิธีการดำเนินการอยู่แล้วครับตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะระบุชัดเจนได้ขนาดนั้นครับ
พยานหลักฐานตอนนี้มันมีมากพอมากน้อยแค่ไหนแล้วไหมคะในการดำเนินคดี
ก็ ในเรื่องสำนวนการสอบสวนเนี่ยขออนุญาตไม่พูดถึงดีกว่าครับ
สัปดาห์นี้ทันไหมฮะที่จะออกหมายเรียกหรือหมายจับ
ไม่อยากจะไปขีดจำกัดเวลานะครับเพราะเราอยากทำงานให้ละเอียดที่สุดครับขอเวลาทำงานก่อนครับ
เรากังวลว่าเขาจะหลบหนีหรือจะอะไรยังไงไหมคะ
เราอยู่ระหว่างการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่ได้มีเบาะแสหรืออะไรในเรื่องต่างๆเหล่านี้ครับ
ส่วนของวันนี้เป็นการสอบเฉพาะคุณอ้อยคนเดียวมีคุณน้อยด้วยหรือยังไงไหมฮะ
ก็มีด้วยครับมีพยานด้วยครับ
นอกจากคุณอ้อยแล้วยังมีผู้เสียหายรายอื่นไหมฮะที่ติดต่อเข้ามา
ณตอนนี้ยังไม่มีครับ
ถ้าครับการสอบปากคำ ทั้งสองท่านเนี่ยนะผู้กล่าวหาเนี่ย เข้าพบองค์ประกอบความผิดของฉ้อโกงไหมที่เขากล่าวหา
เราก็สอบข้อเท็จจริงต่างๆนะครับให้ครบถ้วนนะครับส่วนจะเป็นความผิดในเรื่องอะไรเนี่ยผมขออนุญาตไม่พูด
จะมีการติดต่อไปขอผู้เชี่ยวชาญจากกรมสรรพากรไหมครับ
คือเราก็มีวิธีการดำเนินการอยู่แล้วครับนะในเรื่องว่าส่วนไหนเกี่ยวข้องกับหน่วยงานใดที่ต้องมีการตรวจสอบอะไรต่างๆครับก็มีการดำเนินการครบถ้วน
ครับ พูดถึงทนายตั้มเนี่ยนะครับนอกเหนือจากคดีที่ถูกคุณเจ๊อ้อยแจ้งความแล้วเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ไปขึ้นศาลที่นครพนม นะไปขึ้นศาลที่จังหวัดนครพนมในคดีที่ทนายตั้มเนี่ยถูกฟ้อง ฐานหมิ่นประมาทนะเป็นทนายตั้มเป็นจำเลยนะฐานหมิ่นประมาทโจทก์ก็คือ นายธนบวรสิริคุณกรกุล นายสุภชัยโพสุนะครับซึ่งเป็นอดีตรองประธานสภาเนี่ยนะฮะแล้วก็นางสาวสุภานีโพสุเป็นบุตรสาวของนายสุภชัยโพสุทั้ง3คนเนี่ยเป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวช่อฉัตรหรือช่อโตชูวงศ์และนายสิทธา เบี้ยบังเกิดนะเป็นจำเลย2คนข้อหาร่วมกันหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาแล้วก็เรียกค่าเสียหาย30ล้านบาท นะครับ ซึ่ง เรื่องนี้เนี่ยนะครับประเด็นก็คือ ก่อนหน้านี้เนี่ยทนายตั้มเนี่ยเขาก็เคยท้านะครับนายสุประชัยโพสุบอกว่าให้ฟ้องได้เลยนะครับมีการทนายตั้มเนี่ยเหมือนกับ ไปพูดจาหมิ่นประมาทไว้นะครับซึ่งคุณศุภชัยโพสุ วันนี้ เมื่อวานไม่ได้เดินทางไปที่ศาลด้วยนะครับแต่ก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวทางโทรศัพท์บอกว่า คดีนี้ต้องการทำเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตนเองและครอบครัวที่ถูกนำไปกล่าวพาดพิงจนเกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวง ไม่ว่าจะเป็นการที่จำเลยไปกล่าวอ้างว่าโจทก์ที่1เป็นภรรยากับลูกสาวของตน ทั้งที่ โจทก์ที่1มีภรรยาอยู่แล้วนะครับคือไปอ้างว่าโจทก์ที่1เนี่ยมีความสัมพันธ์ กับลูกสาวของตนทั้งที่โจทก์ที่1มีภรรยาอยู่แล้วทำให้ลูกสาวตนได้รับความเสียหายนะการที่จำเลยแถลงข่าวต่อสาธารณะ เป็นประเด็นที่ไม่มีมูลความจริงนะครับก็เลยต้องลุกขึ้นมาปกป้องศักดิ์ศรีตัวเอง และก็ ที่ผ่านมาในชั้นพิจารณาของศาลทางจำเลยขอเจรจายอมความมาโดยตลอดแต่พวกเราไม่ยอม จะทำคดีนี้ให้ถึงที่สุดนะครับเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตนเองนะครับ เมื่อวานทนายตั้มก็ไปศาลนะแต่ก็ ไม่ให้สัมภาษณ์นักข่าวนะครับพอเจอนักข่าวก็บอกว่าไปรอผมที่บันไดทางขึ้นหน้าศาลเดี๋ยวเสร็จเที่ยงนะประมาณว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วมาคุยกันแต่ตอน เลิกก็ลงไปอีกทางหนึ่งนะครับไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะครับ สรุปคือคุณศุภชัยเนี่ยไม่ยอมความ นะจำเลยคือฝั่งทนายตั้มเนี่ยขอเจรจา ด้วยคุณศุภชัยบอกไม่คุย นะเอาว่ากันให้ถึงที่สุดเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคดีนะของทนายตั้มนะโอ้ช่วงนี้นี่นะ สารพัดเรื่องเลยนะครับ
เรื่องเยอะ <chuckles>
เออ